ช่วงหยุดยาวๆแบบนี้หลายๆคนถามมานะคะว่ามีซีรีส์หรือว่ามีหนังอะไรให้ดูแล้วรู้สึกว่าหัวใจฟูๆเยียวยาปลอบประโลมจากสถานการณ์ความเครียดในปัจจุบันนี้ได้บ้างไหมอ่ะถ้าอย่างนั้นวันนี้เก่งจัดมาให้ค่ะกับ 10 อันดับหนังแนวโรแมนติกดูแล้วหัวใจฟูโลกเป็นสีชมพูบน Netflix ค่ะ มาที่เรื่องแรกของเราค่ะกับ Sweet and Sour หนังใหม่แกะกล่องที่กระแสโซเชียลตอนนี้มาแรงมากนะคะเป็นเรื่องราวของคู่รักธรรมดาที่ต่างมีหน้าที่เป็นของตัวเองต้องดิ้นรนผ่านแรงกดดันผ่านอุปสรรคมากมายประคับประคองความรักไปให้ถึงฝั่งให้ได้ค่ะส่วนถ้าเกิดใครบอกว่าอ้าวมันก็ดูเป็นเรื่องธรรมดาแล้วทำไมเรื่องธรรมดาธรรมดาแบบนี้ถึงมีแต่คนแนะนำให้ดูอันนี้บอกเลยว่าต้องไปหาคำตอบเอาเองแต่แนะนำค่ะเชียร์มากๆมันสุดๆไปเลยละค่ะ มาต่อกันที่เรื่องที่ 2 ของเราบ้างนะคะกับ My Roommate is a Gumiho อันนี้เนี่ยเป็นซีรีส์แนวโรแมนติกคอมเมดี้ที่กำลัง on air อยู่เลยค่ะขอกระซิบบอกเลยนะคะว่าดีงามมากเพราะว่านางเอกไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของจิ้งจอกเก้าหางอายุ 999 ปีที่เกือบจะได้เป็นมนุษย์แต่ดันเกิดอุบัติเหตุทำลูกแก้วจิ้งจอกหล่นไปเข้าท้องของอีดำนักศึกษาสาววัย 22 ปีที่โสดสนิทและก็ใช้ชีวิตได้อย่างลั้นลามากๆค่ะซึ่งอุบัติเหตุนี้ทำให้ทั้งสองคนต้องมาอยู่ใต้ชายคาเดียวกันนั่นเองค่ะ ถ้าเกิดใครอยากจะดูเรื่องนี้เนี่ยสามารถรับชมได้จากทางiQIYIนะคะ มาต่อกันที่เรื่องที่ 3 นะคะกับ Nevertheless ซีรีส์แนวโรแมนติกดราม่าที่สร้างมาจากเว็บตูนชื่อดังอย่างรักนี้เกินห้ามใจเป็นเรื่องราวความสัมพันธ์อันซับซ้อนของยูนาบีสาวสวยที่ไม่เชื่อในความรักกับพักแจยอนหนุ่มหล่อสุดฮอตประจำคณะที่ชอบมีความสัมพันธ์แบบไม่ผูกมัดแล้วความสัมพันธ์ของพวกเขาจะลงเอยยังไงจะฟินจะอินหรือประสาทกินขนาดไหนมาดูพร้อมกันได้ค่ะ มาต่อกันที่เรื่องที่ 4 ของเราบ้างนะคะอันนี้เป็นแนวโรแมนติกคอมเมดี้สำหรับใครที่เคยใช้แอปหาคู่เรื่องนี้เนี่ยน่าจะอินอยู่เหมือนกันค่ะกับเรื่องที่มีชื่อว่า Love Guarantee ค่ะ เรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวการฟ้องร้องของนิกกับบริษัทแอปพลิเคชันหาคู่ที่การันตีค่ะว่าถ้าคุณใช้แอปนี้จะพบกับคนที่ใช่โดยผ่านการเดทไม่เกิน 1,000 ครั้งโอ้โห 1,000 ครั้งเลยอะเนาะซึ่งอีตานิกคนนี้แหละได้เดทเต็มโควต้าแต่หาแฟนไม่ได้สักทีก็เลยจ้างงานซูซานทนายสาวมาเป็นทนายที่ปรึกษาเพื่อฟ้องร้องแอปพลิเคชันเจ้ากรรมนี้ซะแต่ไปไปมาๆดูเหมือนว่าเจ้าตัวเขาจะค่อยๆไขว้เขวในระหว่างทางที่หาข้อมูลฟ้องร้องอยู่นะสิคะ เรื่องที่ 5 ของเรา Use for My Talent ค่ะอันนี้เป็นฝั่งของหนังจีนกันบ้างนะคะหรือชื่อในเว็บตูนก็คือรักนี้สะอาดเนียบนั่นเองค่ะเรื่องราวอันนี้เป็นเรื่องราวของกู้เหรินชี CEO หนุ่มไฟแรงของบริษัททำความสะอาดที่กลัวเชื้อโรคขึ้นสมองและก็ต้องการให้ทุกอย่างรอบตัวเขา perfect แต่ว่ามีเหตุบังเอิญต้องมาเจอกับซื่อซงเจียวสาวน้อยสุดขยันแสนโกะที่มีบุคลิกตรงข้ามกันสุดขั้วอย่างว่าค่ะเกรดแบบไหนเจอแบบนั้นแล้วงานนี้ท่าน CEO ของเราจะทนความยุ่งเหยิงของสาวน้อยได้ไหมล่ะเนี่ย มาต่อกันที่เรื่องที่ 6 ค่ะ LDK 2019 เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของนักเรียนชายหญิง 2 คนที่ต้องมาอยู่ในห้องเดียวกัน โดยที่พ่อแม่รับรู้ เพื่อนสนิทรับรู้ แต่โรงเรียนไม่รู้ แล้วก็ต้องมาอยู่ภายใต้กฎที่พ่อแม่ฝ่ายหญิงให้ก็คือ ห้ามมี something กันจนกว่าจะเรียนจบ ซึ่งพระเอกก็เป็นคนที่เย็นชามาก ส่วนนางเอกก็เป็นคนน่ารักสุดๆ แต่เรื่องไม่ได้มีแค่นั้นค่ะ เพราะว่าความวุ่นวาย step ที่ 2กำลังจะเกิดขึ้น เมื่อญาติของพระเอกที่เพิ่งกลับมาจากอเมริกามาขอพักอาศัยอยู่ด้วยนะสิ โดยเรื่องนี้เนี่ยสามารถรับชมได้จากทาง HBO นะคะ อีกหนึ่งภาพยนตร์แนวโรแมนติกดราม่าที่ดูแล้วมีอะไรติดค้างในใจไม่ต่างกับ Sweet and Sour เลย นั่นก็คือเรื่องราวของฮยอนซู ลูกจ้างร้านเบเกอรี่ที่มีมีซูเป็นเจ้าของ ซึ่งฮยอนซูเป็นคนหน้าตาดี มีซูจึงใช้จุดนี้เป็นการเรียกลูกค้าเข้าร้าน แต่ด้วยความใกล้ชิดและอะไรหลาย ๆ อย่างทำให้ทั้งคู่ต่างมีใจให้กันและกัน แต่อดีตที่แสนปวดร้าวของฮยอนซูทำให้ทั้งคู่ก็ต้องแยกจากกันเป็นเวลานานเลยค่ะ เรื่องราวต่อไปจะเป็นยังไงติดตามได้ใน Tune In for Love นะคะ มาต่อกันที่หนังเรื่องที่ 8 ของเราบ้างดีกว่าค่ะกับ Meet Joe Black เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวของยมทูตที่มาทำพันธสัญญากับมนุษย์ในการแลกเปลี่ยนกัน แต่ยมทูตดันไปตกหลุมรักลูกสาวของมนุษย์ที่ทำสัญญาด้วยอ้าวแล้วเรื่องมันจะเป็นยังไงต่อล่ะ ถ้าอย่างนั้นไปดูพร้อมกันค่ะ อันนี้ใครเป็นแฟนๆแบรดพิตต์บอกเลยว่าฟินค่ะ เพราะว่าเป็นแบรดพิตต์สมัยยังแซบเรื่องนี้ถ้าเกิดใครทันดูตั้งแต่แรกอาจจะอายุไม่น้อยกันแล้วนะคะสำหรับ Meet Joe Black เป็นเรื่องราวของวิลเลียมแพริชมหาเศรษฐีอายุ 65 ปี ที่ทำข้อเสนอกับยมทูตให้ยืดอายุขัยตัวเองออกไปอีกสักหน่อย แลกกับการให้ท่านพญายม ลองมาใช้ชีวิตแบบมนุษย์ในบ้านของตัวเองดูบ้าง พร้อมกับตั้งชื่อยมทูตให้เรียบร้อยว่าโจ แต่พอใช้ชีวิตมนุษย์ไปมา โจดันตกหลุมรักกับลูกสาวของมหาเศรษฐีคนนี้ซะได้นะสิ แล้วเรื่องนี้จะจบยังไงต้องไปดูใน Meet Joe Black ค่ะ เรื่องที่ 9 ของเรา Mad for Each Other นะคะ เป็นเรื่องราวของชายต้องหญิงเพี้ยนค่ะ โดยอันนี้เป็นเรื่องราวของโนวีโอค่ะ ตำรวจหนุ่มที่มีอดีตอันปวดร้าวทำให้ต้องกลายเป็นคนขี้โมโหวีนแตกกับทุกเรื่อง อีมินคยองสาวสวยขี้ระแวงเนื่องจากสถานการณ์บางอย่างในอดีต ซึ่งก็ไม่รู้ว่าพรหมลิขิตหรือว่าฟ้าเล่นตลกแต่อย่างใดที่ทำให้สองคนนี้ต้องมาเจอกันตลอดเวลาเลยล่ะค่ะ ปิดท้ายกันด้วยเรื่องที่ 10 ของเราอุ่นไอในใจเธอ อันนี้เป็นซีรีส์อบอุ่นหัวใจนะคะ ถ้าเกิดใครชอบดูแนว A Love So Beautiful ขอแนะนำให้ต่อด้วยเรื่องนี้เลยค่ะ เป็นเรื่องราวของซื่อถูมั่วนะคะ นักศึกษาสาวสาขาบัญชีปี 4 ที่ยังหาที่ฝึกงานไม่ได้สักที แต่เรื่องราวฟ้าลิขิตทำให้เธอได้มาเจอกับกู้เหวยอี้ นักศึกษาสาขาฟิสิกส์สุดอัจฉริยะ แถมยังหน้าตาหล่อและก็แสนดีอีกครั้ง คราวนี้อนาคตของถูมั่วจะได้เบิกบานสดใสกับเขาสักทีเนาะ อันนี้เนี่ยนอกจากทาง Netflix แล้วยังสามารถรับชมได้จากทาง WeTV อีกด้วยนะคะ และนี่แหละค่ะคือหนัง 10 เรื่องที่จะทำให้คุณดูแล้วโลกเป็นสีชมพู หัวใจฟูๆแล้วก็ลืมเรื่องราวเครียดๆไปได้นะคะ ถ้าเกิดใครชอบหนังแนวนี้แล้วก็มาคอมเมนต์บอกกันเอาไว้หน่อย หรือถ้าเกิดใครดูแล้วรู้สึกยังไงแล้วก็บอกเราได้ข้างล่างนี้ค่ะ ส่วนครั้งต่อไปจะมีอะไรมานำเสนอ มีหนังหรือว่ามีซีรีส์แบบไหนมาอีกแล้วก็ต้องคอยติดตามนะ กดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่จะได้ไม่พลาดกันนะคะ